ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ คิตตี้กัญญาวีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลดโลกร้อนง่ายๆค่ะ เช่นที่คิดทำเป็นประจำเลยนะคะ ก็คือการลดการใช้รถยนต์ค่ะ และหันมาใช้พวก BTS นะคะ หรือว่าพวกขนส่งมวลชนแทนค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลก ผลิตภัณฑ์สวยงามที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้นะครับทำมาจากต้นสโนหางไก่นะครับ ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากธรรมชาติ ชุมชนนี้นะครับสามารถนำเอาให้เกิดประโยชน์ และต่อยอดเป็นอาชีพให้กับชุมชนได้ มีความคิดริเริ่มและขั้นตอนวิธีการทำอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ตอนแรกก็มันรกข้าวในนานะคะนี่ก็ตัดขึ้นหัวคะนาหมด แล้วตอนหลังก็เอามาทำดอกไม้เข้าพรรษาค่ะ แล้วก็ค่อยๆทำไปทีแรกก็ทำดอกไม้กงเต็ก แล้วทำดอกไม้เข้าพรรษา ส่งขาย ก็ขายเรื่อยๆมา ก็มีคนสั่งซื้อเยอะค่ะ ทั้งกงเต็กทั้งดอกไม้ประดับค่ะ ไปดูการสานถโหนตามขั้นตอนทำดอกทุกแบบไปเลยจ้ะ ถ้าผู้ชมสนใจนะคะ จะซื้อดอกไม้ก็มาที่ 34/4 หมู่ 3 ตำบลคลองสวนพลู จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ค่ะ ทางวัดพนัญเชิงค่ะ
วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันพลังพิทักษ์โลก เรามาร่วมกันเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันนะครับ พลังพิทักษ์โลก
รักโลก
เรามาร่วมเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันค่ะ